แพรรี่จัดเต็มเทศพระเอี่ยวสีกา สมน้ำหน้าสึกออกมาก็แค่ตาแก่คนหนึ่ง จากประเด็นฉาวงการพระสงฆ์ล่าสุดนะครับ บอกก็เลยว่าวงการพระสงฆ์ตอนนี้ร้อนรุ่มตุลุ่มตุ้มต่อมจริงๆนะครับผมซึ่งล่าสุดนะครับคุณแพรรี่ไพรวัลย์ได้อัดคลิปเทศพระ โดยบอกว่าช่วงนี้วงการผ้าเหลือง top form หัดมีสติกันบ้าง วิ่งหาแต่ลาภยศเงินทอง ขนาดแค่สีกาคนเดียวยังรู้ไม่ทัน แล้วจะเอาอะไรมาสอนชาวบ้าน ชอบนักคบโยมที่โปรไฟล์ดีๆ ชาวบ้านธรรมดาที่ไม่อยากจะคบตอนบวชใหม่ๆ กินข้าวยังไงก็กินได้หมด พอเริ่มเป็นเจ้าคุณเจ้าคณะกินไม่ได้ คบโยมรวยๆ เป็นยังไงล่ะ สมน้ำหน้า หรือจะคอยสมน้ำหน้าอยู่เรื่อยๆ ถ้ายังไม่มีสติไม่มีคำปลอบใจสึกออกมาก็เป็นแค่ตาแก่คนหนึ่ง เวลาอยู่วัดโออาเป็นท่านเจ้าคุณนั่งเก้าอี้หลุยเก้าอี้ธรรมดาก็นั่งไม่ได้เจ็บตูด นั่งรถก็ต้องเป็นนั่งรถหรู แข่งกับฆราวาสเดินแทบจะไม่ติดดินอยู่แล้วสึกออกมาก็จะมีคนหนึ่ง ตื่นก่อนพระพุทธเจ้าเตือนไม่ฟัง อยากจะได้อยากจะมีไม่มีความสำรวมระวังใด ๆ ถ้าเป็นเคสพระหนุ่มเณรน้อยก็พอจะเห็นใจบ้าง แต่นี่บวชจนเป็นเจ้าคณะจังหวัด เจ้าอาวาสพระอารามหลวง จำนนต่อหลักฐานยังไงก็ต้องสึก พระพุทธเจ้าเตือนไม่ฟังเห็นโปรไฟล์ดีนั่งรถหรูเข้าวัด เผลอตนอยู่ใกล้ชิดเป็นไงล่ะ โดนแบล็กเมล ส่วนสีกานี่ก็ตัวร้ายทำเป็นอาชีพ จับพระมาทำผัวไม่ทำมาหากิน คนอื่นเขาถวายน้ำถวายข้าว อันนี้ถวายจุดจุดจุดพวกที่เอาพระมาเป็นผัวนี่ก็เหลือทน แทนที่จะช่วยรักษาศาสนา คิดว่าถวายจุดจุดจุดแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์เหรอ ตายไปก็ไปเป็นเปรตแน่นอน เห็นพระไม่ดีเราต้องไม่สนับสนุนศรัทธาเราจะได้ไม่หวั่นไหวดีแล้วที่ตำรวจเข้าไปบุกจับสึกให้หมด เอาน้ำเสียแยกออกมาจากน้ำดี พระไม่ได้ทำมาหากินอยู่ได้โดยการมีชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่น ฉะนั้นภิกษุนักบวชต้องอ่อนน้อมถ่อมตน พระพุทธเจ้าสอนให้บิณฑบาตเพื่อให้อ่อนน้อมถ่อมตน จะได้ตั้งใจศึกษาปฏิบัติและเอาธรรมะมาเผยแผ่มาสอนแก่ฆราวาสทุกวันนี้สอนไหม ไม่สอน สวดอย่างเดียวมันน่าอาย เรามาถึงยุคที่เจ้าคณะจังหวัดหนีสึก เพราะไปเสพเมถุนกับสีกา ไม่แปลกถ้าชาวบ้านไม่อยากจะเข้าวัดทำบุญ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะ เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าวงการพระเหลืองวงการสงฆ์ร้อนรุ่มเป็นไฟนะฮะหนีสึกบ้างหนีหายบ้าง อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรเด็ดๆออกมาให้เราติดตามกันต่อไหม ส่วนท่านใดนะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ